เออโดนยิงง่ายๆก็ไม่เป็นไรยอมนะฮะยอมเหมือนกันเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับทั้งหมดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเลยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ผมเลือกมาสองปืนเท่านั้นนะครับมี Fennec กับ Krig Six นะฮะนี่หูให้ดูพระเอก โคตรหล่อโคตรอันตราย วันนี้เรามาในโหมดของวางบอมนะผมอยากมาลองเล่นมั่งครับไม่ได้เล่นนานแล้ววางบอม ก็มากับกันด้ามครับ โอเค
เฮ้ยสไนอยู่บ้านสไนอยู่บ้าน
ศัตรูวางระเบิดเป็นที่เรียบร้อยฮะ ค่อยๆเดินแล้วกันนะผมสุ่มตี้แชทโลกมานะครับ ไม่มีตี้นะฮะ
เอ้ย
ส่วนใหญ่แล้วเล่น เอ็มพี
คู่
เล่นโหมดอ่า อะไรนะ Hardpoint ใช่ไหม แต่โหมดนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเฮ้
ไอห้องนั้นเพื่อนห้องนั้น ตายตาย
อ๋อฮะ
เฮ้ยห้องนั้น
คนสุดท้ายครับแต่ว่าให้เพื่อนไปช่วยแล้วกันนะ
มันมันออกมาแล้ว
ผมขออนุญาตกู้ครับ สวย โอ้โห ปืนผมเฉยๆกับปืนมากเลยนะเอาจริงวะ ปืนพกครับ ปืนที่ดีที่สุดคือปืนฟรีครับปืนปืนปืนพกเนี่ย <laughs> พูดตรงๆอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ได้อวยเกมมากอยู่แล้วครับ ปืนนะทุกปืนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Krig Six Fennec Locust สี่ปืนทั้งหมดเนี่ย ผมผมผมชอบ Fennec สุดผมให้ Fennec สวยที่สุดนะครับนอกนั้นเนี่ย ช่างมันแล้วกันนะ มาฮะ ผมค่อนข้างผิดหวังกับปืนของของกันดั้มนะไม่รู้สิ ไม่ชอบอะส่วนตัวไม่อาจจะไม่ได้ชอบหุ่นยนต์จ๋าๆขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยนะฮะ เออแต่ว่าตัวหุ่นยนต์อะชอบนะ
สไนสไน
แต่แค่ว่า ผมไม่ได้ถูกจริตกับปืนที่เป็นแนวหุ่นยนต์อะ ผมถูกจริตแบบว่าพวกแนวสงครามโลกมากกว่าแบบปืนไม้ไม้
อยู่
ก็ได้อะไรอย่างงี้หรือไม่ก็แบบ ไม่ไม่ใช่หุ่นยนต์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หุ่นยนต์แปดบิตเอออย่างงี้ชอบแปดบิตอะไรอย่างงี้นะฮะ โอ้ตอนนี้หนึ่งต่อสามครับ แล้วดูปืนผมด้วยนี่เป็นไง มาดิไอ้น้อง อยู่ไหนเอ่ย อือหือแอบ แอบหลังก็อือหือ หลังเข้าสองโต ไม่มาเหรอจ๊ะ เฮ้ย ลูกซองครับ มันเก่าไปแล้วครับ
บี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 
ตัวชื่ออะไรนะลืมแล้ว ไอตัวดำๆอ่ะ มันชื่ออะไรวะ อันนี้ลืมจริงนะ ไอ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 ตัว mythic อ่ะ เออ ไอตัวดำๆอ่ะ ตอนแรกนี่ ตอนมานี่คนฮือฮากันมาก หายกันมาก แต่ตอนนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ หายไปไหนก็ไม่รู้ วะ โอ้โห ขอบคุณนะ เว้ยเนย มา เอาใหม่ครับ คือผมเล่น ผมเล่นวางบอมเนี่ย ผมชิลกว่า Hardpoint อีกนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยช่างแม่งอะแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ระวังบาร์ตัวนึง
แต่ Hardpoint เนี่ยมันเดือดกว่า ผมมั่นใจเลย Hardpoint เนี่ยแม่งเล่นแล้วแบบ โอ้โห จี้ จี้มากนะครับ
สไนแม่นจังวะ
วางบอมมาเล่นแบบชิวๆ บางทีก็เจอ snipe อะไรเงี้ย ให้เพื่อนแบกนะครับ ส่วน Hardpoint นี่มันให้เพื่อนแบกยากครับ
รู้ สไนตรงเรา
พูดตรง
ระวังนะสไนตก
มันต้องช่วยกันทั้งทีมอ่ะ โอ้ กูแตกอีกอ่ะ อ๋อฮะ ไม่มีใครเหรอ มันไม่ค่อยบุกกันเลยเหรอเนี่ยฮะ มันไม่บุกกันเลย แล้วตัวเราอย่างใหญ่ครับ กันดั้ม
อยู่อยู่ห้อง
ฟรีดอมกันดั้มนะฮะตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าชื่อจริงๆของเชของเขาชื่อนี้หรือเปล่านะ
เบสละตัวแล้วเพื่อนไปเบสละตัว
คือปกติตอนเด็กๆก็ดูแต่วันพีเนี่ย เออ ไม่ค่อยดูอะไรอะไรเงี้ย เคโรโลเคยดูอยู่ <laughs> เคโรโลโดเรมอนอะไรเงี้ย เออ ทอมแอนเจอรี่อ่ะ เออ อันนั้นดูอยู่ ทำไม ทำไม Call of Duty ไม่ collab กับโดเรมอนเนี่ย เออ เอาโดเรมอนมายิงอ่ะ เออ <laughs> ถ้า collab กับกันดั้มอ่ะ เราไม่เคยดูดิ เออ
อยู่ห้องนอนห้องนอนห้องนอน
ข้างบนนะ เรียบร้อยครับผม สวยจัดนะฮะ
หน้าต่างใหญ่
กันดั้มนี่มันเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหม ใครรู้บอกหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นของประเทศอะไรอะ ฝรั่งหรือเปล่าหรือญี่ปุ่น น่าจะญี่ปุ่นนะกันดั้มเนี่ย เออ แต่ผมอยากให้มัน X กับโดเรมอนมากกว่า ผมอยากให้มีแบบว่า ปืนพก ปืนพกเป็นกระเป๋าพิเศษอะแบบตอนยิงก็คือควักของออกมาปาใส่อะ ประมาณนั้น อันนั้น อันนั้นน่าชอบนะ มาดิ เบื่อเนี่ย เบื่อเนี่ยฮะ เฟนเนก
สระน้ำเพื่อนสระน้ำสระน้ำ
โอเค จริงๆมันต้องเอาไปรีวิวใน บี อาร์ เนาะสมัยก่อนที่ผมเล่นยังยังเล่น
ใช่
บี อาร์ อยู่ก็คง รีวิวใน บี อาร์ นะครับ แต่ตอนนี้คือ บี อาร์ คืออะไรไม่รู้จักอะ
โอ้ สระน้ำข้างบาร์ ระวังนะสไนนะ
อยู่ไหนเอ่ย
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นนั่นแหละ
เขาวางเหรอ อยู่ไหนวะ
มาเพื่อน
เฮ้ย แล้วพวกเราตายไม่หยุด เดี๋ยว
สไนคมไหม
เฮ้ย เขาอยู่ไหนวะ โอ้โห ลูกตานี่เลอะไปด้วยปืนพก เอ้เนี่ยมันผมไม่ชอบตรงนี้แหละ มันน่ารำคาญอะ ถ้าเล่น hardpoint นี่คืองัดได้งัดนะครับ คมจีอะ hardpoint แต่นี้คือแบบเนี่ยไม่หนีแกเห็นปะ หนีอย่างเดียวไอ้พวกนี้หนีไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยจะหนีทำไมวะสองหนึ่งอ่ะน้อง พี่เป็นกันดั้มนะ
มา
โอ้โธ เออเออเอ้ามาไงวันนี้เออ timing อันหนาชิเป่งกูมาเจอเทมผ้าตอนสุดท้าย แม่ง ประมาณนี้ไปต่อเกมสองกันนะ
One hour later.
เกมที่สองครับผมด่านเดิมฮะกับคลิกซิกมาดูซิว่าวันนี้จะติ่มเยอะแค่ไหน เฮ้ย ไปเล่น hardpoint ก็ได้อยู่แล้วเนาะเอาจริงฮะผมไม่คู่ควรกับ วาง bomb จริงๆว่ะ คือเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องอะ
โอ้โห
มาครับมากับคลิกซิกฮะที่ผมเลือกสองปืนนี้มาเพราะว่า ผมชอบโทนพระเอกไงเออ มันเป็นแบบว่าโทนไอตัวพระเอกดีนะครับ
ห้อง ห้องนอนเจ็บมากห้องนอนเจ็บมาก
โอเค เอาดาบมาผมตานี้
เฮ้ยด้านหน้าใต้ห้องนอนใต้ห้องนอน
สะบัดเข้าไปให้แม่งไม่ออกจากฐานเลยเวยเอ้ย โอเค มาฮะรอ รออย่างเดียว แล้วผมเฝ้าแล้วรอ มันจะมีใครสักคน กูเบื่อ เบื่อโคตร ไปครับ ไอชี หนึ่งต่อสอง มาให้พี่สักหน่อยได้ไหม โอ้มานี่แหม แม่งเอ้ยขวามือครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ซ้ายก็มา อ่า ฉุนว่ะ
อืม
อยากกลับไปเล่น hardpoint อยากออกจากเกมตอนนี้แล้วไปกด hardpoint ซะ รำคาญในพวกนี้ โคตรรำคาญเลย รำคาญโหมดนี้ดีกว่าฮะมันโหมดมันบังคับให้เล่นติ่มอะผมไม่ชอบอะ
ไป
ผมชอบแบบบุ๊กบุ๊กอะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โหดาบเรืองแสงโคต
<laughs>
รหนึ่งหนึ่งครับ
เอง
เมื่อไหร่จบเนี่ยออกมาดิ ออกมา ออกมานี่เจอแล้ว รำคาญรำคาญ
ไป
ไม่ต้องแอบอยู่กับผม บุกอย่างเดียว
ไปเลย ไปแล้วตาย
มาไหม ไม่มีคนมาเออเพื่อเราบุกฮะนี่เพื่อเราใจเพื่อเราใจโคตร อืมต้องอย่างนี้สิครับ โอเค วางไปครับ ผมพูดไปงั้นอ่ะจริงๆแล้วมันก็เป็นกลยุทธ์ของโหมดวางบอมไปเลยครับยังไงมันก็ต้องเล่น safe อะฮะ โหมดนี้มันพลาดไม่ได้ไง เรื่องปกตินะฮะแต่พูดไปงั้นผมเอาไปเทียบกับ hardpoint ไม่ได้หรอก ตัวสุดท้ายครับ แอบฮะ แน่นอนฮะ แอบมาแอบกลับ แอบ อืม
สวย
รู้ดีซะด้วยนะ
จริง
แต่ก็ไม่รอดนะ โดดมาอย่างเซียนเลย สองต่อหนึ่งครับ จังหวะนี้เราเฝ้าบอมอย่างเดียวฮะ เราเป็นต่อแล้วครับ ไม่ต้องเป็นต้องออกไป เออ โห คลิกซิก อืม ไอ้นี่ก็ซิ่งเหลือเกินนะ สี่ต่อสามครับ จัดไป
หายครับ
หนึ่งตัวสุดท้าย นี่ขว้างมีดไปเผื่อโดน ฟุกฟลุกอะ อะ กูโดนอีกแก
ไม่ได้
ตาสุดท้ายแล้วครับ สี่ต่อสี่แล้วครับ ตานี้ อย่าหนี อย่าหนี มาวัดกันหน่อย วัดคมกันหน่อย อย่าหลอยพี่น้อง อย่าหลอย อย่าหลอย ถ้าเรื่องแบบว่า เรื่องใช้สมองในการเล่นเนี่ยผมแทบไม่มีเลยนะเนี่ย ฮะ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ประมาณนี้แล้วกัน กันดั้ม
อีกแล้ว
นะ ใครอยากซื้อก็ผมว่าหมดนั่นประมาณ ห้าหมื่น ได้อะ ประมาณนั้นนะ